ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาคมาฆบูชา เป็นครั้งที่3ในวันนี้ อาตมาก็ยังคงกล่าว ข้อความเบื้องต้น อันจะเป็นคู่มือในการศึกษาพุทธศาสนาสืบต่อไป เพราะว่ายังไม่จบ และอยากจะให้เป็นเรื่อง ที่ได้รับการพินิจพิจารณากันอย่างละเอียดละออ เพียงพอ ขอได้ ตั้งใจฟัง และพิจารณากันให้ดีต่อไป อย่าเป็นเรื่องที่ว่า พูดแล้วพูดเล่า น่าเบื่อหน่าย ในวันนี้จะได้พูดโดยหัวข้อต่อ จากที่พูดไปแล้วในวันก่อน เริ่มโดยหัวข้อว่า เปลือกหรือกระพี้ ส่วนที่นำไปทำเป็นไสยศาสตร์ ยังมีมากเกินไป หมายความว่าความรู้ที่ไม่เพียงพอ หรือไม่มีความรู้เพียงพอแล้วก็นำเอาพุทธศาสนาไปทำ เป็นไสยศาสตร์นี่ ยังมีอยู่มาก ขอให้กำหนดกฎเกณฑ์ เป็นเครื่องแบ่งกันซะว่า ถ้าเป็นเรื่อง พุทธศาสตร์ ต้องเป็นเรื่องภายใน ของตัว ถ้าเป็นเรื่องพุทธศาสตร์นั่นมันเป็นเรื่องนอกตัว ถ้าเป็นพุทธศาสตร์นั่นพึ่งตัวเองต้องพึ่งตัวเอง ถ้าเป็นไสยศาสตร์แล้วก็ พึ่งผู้อื่น เดี๋ยวนี้เราสนใจเรื่องนอกตัว และเรื่องพึ่งผู้อื่น กันอย่างมากมาย ตัวอย่างเช่นว่า เอาพระพุทธรูป มาแขวนคอ นี่มันเป็นเรื่องอะไร พระพุทธเจ้าพระองค์จริงเนี่ยคืออะไร เมื่อทรงมีชีวิตพระชนชีพอยู่ก็ยังบอกไปชัดๆว่าธรรมะ เป็นพระองค์พระองค์เป็นธรรมะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมการที่ไม่เห็นธรรม แม้จะ จับชายจีวรของพระองค์อยู่ ก็ไม่ชื่อว่าเห็นพระองค์ ทีนี้การที่จะเห็นธรรม ก็ต้องเห็นข้างในเห็นธรรมะที่มีอยู่ข้างใน เช่นเดียวกับที่พระองค์มีอย่างนี้เรียกว่าเห็นธรรม เห็นความจริงของสิ่งทั้งปวง เห็นความดับทุกข์ตามวิธีที่พระองค์ทรงสอนไว้ ให้รู้สึกต่อ ภาวะที่ดับทุกข์ได้อย่างนี้ เรียกว่าเห็นธรรมคือเห็นภายใน ที่นี่เรา มาเอากันที่เป็นภายนอก เอาร่างกายของพระองค์เป็นภายนอก ที่เป็นภายนอกนั่นนะว่าเป็นพระพุทธเจ้า มันก็กลายเป็นเรื่องของเด็กๆไป ที่ครั้นพระองค์ปรินิพพานแล้ว ก็เอาพระสารีริกธาตุ หรือ วัตถุที่ระลึกอื่นๆของพระองค์มาเป็นพระองค์ไป บูชาสักการะกันอย่าง มโหฬาร นี่มายึดถือที่ภายนอกอย่างนี้มันก็ กลายเป็นเรื่องไสยศาสตร์ ที่จะยึดถือเอาพระพุทธรูปพระเครื่องรางพระเครื่ององค์เล็กๆมาแขวนคอแล้วว่า เป็นพระพุทธเจ้า นี่มันก็เป็นเรื่อง ของไสยศาสตร์ ถ้าคิดแต่เพียงว่าเป็นวัตถุที่ระลึกอย่าให้ลืมพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเอาพระเครื่องเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง ให้ความศักดิ์สิทธิ์ กายสิทธิ์อะไรต่างๆอย่างของวิเศษของขลัง อย่างนี้มันก็เป็นไสยศาสตร์ การที่จะเอา วัตถุภายนอกอย่างนี้มาเป็นพระองค์ ก็ไม่ถูก ตามหลักของพุทธศาสตร์มันเป็นไสยศาสตร์ จำไว้ง่ายๆว่าถ้าจะเอาพระเครื่องมาแขวนคอ ก็ให้รู้ว่าเป็นเพียงวัตถุ <coughs> สำหรับให้ระลึกนึกถึงพระองค์ อย่าได้ลืมง่ายๆก็จะได้ปฏิบัติ ในคำสั่งสอน โดยไม่ลืมไม่เผลอ แต่ถ้าเอาพระเครื่องนั้นเป็นองค์พระพุทธเจ้าซะแล้ว <laughs> มันก็หมดมันหมดความเป็นพุทธศาสนาเลย อย่างดีมันก็เป็นเปลือกหรือเป็นกระพี้ ของพุทธศาสนา แล้วก็ถือกันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาอย่างนี้ นี่ก็กลายเป็นไสยศาสตร์ ลักษณะอย่างนี้มีอยู่มาก จะศึกษาให้พบตัวพระพุทธศาสนาก็ต้องระวังเรื่องอย่างนี้ ซึ่งจะได้ กล่าวต่อไปเพราะยังมีอีกมาก คือ พุทธศาสตร์กับไสยศาสตร์ กลายมาเป็นคู่แฝด กันไป ทำอะไร ก็ต้องเชิญเทวดา มาในพิธี ของพุทธศาสนา นี่เรียกว่าไสยศาสตร์เข้ามาเป็นคู่แฝด กันกับพุทธศาสตร์ นั่นก็เมื่อทำกันจน เป็นธรรมดาไปก็ไม่มีใครจะว่าใคร ยิ่งวงการที่ทรงอำนาจก็กระทำด้วยแล้วมันก็รับเป็นหลักปฏิบัติไป นี่เป็นสิ่งที่จะต้องเข้าใจไว้ว่า กำลังทำให้ พุทธศาสตร์ เป็นคู่แฝดกันกับไสยศาสตร์ หรือว่าเอาไสยศาสตร์มาเป็นคู่แฝด กันกับพุทธศาสตร์ การที่เผลอเรอละหลวม มากออกไปมากออกไปมากออกไปเนี่ย มันเกี่ยวกับความ ถูกต้องหรือผิดพลาด ของพุทธศาสนาอยู่มากทีเดียว ขอให้ทุกคนระมัดระวัง ในข้อที่ว่าอะไรเป็นพุทธศาสตร์อะไรเป็นไสยศาสตร์ ถ้าจะ ยอมรับสารภาพว่าจะถือศาสนาคู่ ถือศาสนาคู่แฝด คือทั้งพุทธและทั้งพราหมณ์ รวมกันไปพร้อมกันไปในคราวเดียวอย่างนี้ มันก็ได้เหมือนกันถ้าชอบใจ แต่มันไม่เป็น พุทธศาสนา ที่ถูกต้อง เพราะมันจะขัด กันอยู่ในตัวอย่างหนึ่งยึดถือเรื่องภายในอย่างหนึ่งยึดถือเรื่องภายนอก อย่างหนึ่งพึ่งตัวเองอย่างหนึ่งพึ่งผู้อื่น เอามารวมกันเข้า มันก็กลายเป็น เรื่องตลกที่พูดที่เรียกกันว่า หัวมงกุฎท้ายมังกรอย่างนี้ ขึ้นมาไม่ทันจะรู้ นี่คู่แฝด ที่ว่าเอามาทำให้เป็นคู่แฝด แล้วก็ถือ ข้อนี้มันเป็นไปได้ง่ายเพราะว่า ไสยศาสตร์นั้นมันง่าย คำว่าพึ่งผู้อื่นนี่มันง่ายการพึ่งตัวเองมันฟังไม่ค่อยออก มันเรื่องสำหรับเด็กๆหรือเรื่องสำหรับผู้ที่มีการศึกษาน้อยมันจึงเป็นเรื่อง พึ่งผู้อื่นทั้งนั้น อะไรๆก็เอาวัตถุภายนอกเป็นหลักไม่ได้เอาเรื่องทางนามธรรมหรือจิตใจเป็นหลัก มันก็เลยปนเปกันได้ ใครมีอยู่ ก็ควรจะชำระสะสาง ถือพุทธศาสตร์ก็พุทธศาสตร์ อย่าให้เอาไสยศาสตร์มาเป็นพุทธศาสตร์หรือเอามาเป็นคู่ กันมันไม่ใช่ไถนา ที่จะใช้ควายสองตัว มันเป็นเรื่องที่จะต้องกระทำให้ถูกต้อง ในส่วน นั้นๆข้อนี้ที่จะ สังเกต ให้เห็นต่อไปอีก นั่นก็คือว่า ขาดความรู้ ภาษาคน และภาษาธรรม เพื่อคนเหล่านี้ไม่มีความรู้อันถูกต้องเกี่ยวกับภาษาคนหรือภาษาธรรม ก็ยังเอาไปปนกันเอาไปแทนกัน ในข้อความที่มีอยู่อย่างภาษาธรรม ก็เอามาพูดอย่างก็เป็นมาถืออย่างก็เป็นภาษาคน ส่วนที่เป็นภาษาคนนั้นจะไม่มีหวังที่เอาไปทำเป็นภาษาธรรมได้ เพราะมันยากเกินไป โดยปกติก็มีอยู่แต่ที่จะเอาภาษาธรรม มาทำเป็นภาษาคน เสียเป็นส่วนใหญ่ ข้อนี้แม้จะเคยพูดมาแล้วก็ต้องขอพูดอีกแม้จะรำคาญ ก็ไม่กลัว ว่าเราจงรู้จัก ภาษาคนและภาษาธรรมให้เพียงพอ